ทุกคนพูดว่าผมมันหอม ผมผมผมคิดว่าผมผอมแห้งจริงๆด้วย ผมก็เลยมาฟิตหุ่น ด้วยตัวเอง ผมผมก็ ทดสอบความเร็วของผม ให้มากขึ้นที่สุด ที่เคยมีมาในชีวิตของผม ผมผลิต ทุกอย่าง แล้วก็ผมก็ได้เหรียญ แล้วผม แล้วต่อมาผมก็ เอามาปลูกพืชอะไรบางอย่างพวกนี้ แต่ผมก็โดนตัวแต่ต่อมาอยู่ดีก็มี คนโทรหา จากนั้นผมผมก็ปลูก ข้าวสารเสก ต่อมาผมก็รดน้ำ ผมรดน้ำจนหมดก็ จากนั้นผมก็ ฟัน ฟันอะไรบางอย่าง แล้วก็ได้แฮมเบอร์เกอร์ผมผมก็อยากอ้วนเหมือน กัน จากจากนั้นผมก็กินเพื่อให้ตัวเองอ้วน แล้วก็เพื่อให้ผม มัน มาทำมาฟิตเนสดู เพราะว่าถ้าผมอ้วน ผมก็จะ หลังจากนั้นผมก็ลดปริมาณไขมันของผม ผมฟิตหุ่นของผมอย่างยาวนาน และต่อมาหลังจากนั้นผมก็มา มาดูว่าความเร็วของผมมันสุดยอดจริงๆหรือเปล่า ซึ่งปรากฏว่าความเร็วของผมมันสุดยอดจริงๆด้วย ผมก็ไม่รู้จริงๆ เมื่อผมไปโรงเรียนทุกคนก็หาว่า โอ้โห ทำไมนายถึง มีก็เป็นมีซิกแพคเป็นมันมัดแปดลูกเลย ผมก็ผมก็งง สุดๆว่าผมทำได้ไงไง แต่ผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยใช้ความเร็วที่มีมาสร้างอะไร พวกนี้ แล้วจากนั้นผมก็ ไม่รู้จะสร้างอะไรแต่ผมก็สร้าง อะไรบางอย่าง อะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็คือ โรงฟิตเนสนะครับ ซึ่งมันก็เป็นบ้านของผมเอง ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมต้องหาคำตอบว่าผมสร้างเพื่ออะไร แล้วต่อมาผมรู้ว่า พลังความเร็วของผมมันหมดไปแล้ว ผมก็เลย มาคิดอะไรบางอย่างออก แล้วจากนั้นผมก็ หลังจากนั้นผม ก็คิดอะไรบางอย่างออก ผมก็เลยมา ฟิตอะไร ทำอะไรแทน นั่นก็คือว่า ผม ก็ ทำปริมาณไขมันเอ้ยไขมัน <laughs> เฮ้ย ผมพูดผมพูดผิดผมพูดผิดเฮ้ยหลังจากนั้นผมปลูกแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มากินมันเพื่อทำให้ผมมีไขมันที่สุด ซึ่งผมจะทำให้ผมอ้วนที่สุดถ้าเคยมีมาในชีวิตของผม แล้วผมก็ทำให้ผมอ้วนมากแล้วผมก็กินเยอะๆแล้วผมก็อ้วนมากๆจนไม่สามารถพูดเลยว่าผมจะอ้วนได้ยังไงผมก็เอามาปลูกคาสาเสพแล้วก็ปลูกอะไรบางอย่างแล้วผมก็ทำให้แฮมปลูกแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ปลูกพวกอะไรบางอย่างนี้แล้วผมก็ ขุดมันทุกอย่างแล้วก็กินเบิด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  หมดหมดหมดเลยแล้วต่อต่อมาผมก็มา ลดไขมันผมอีกรอบหนึ่งเพื่อเพื่อ ระนึกความที่หลังว่าฉันทำได้ไง เพื่อทำให้ฉันมีฟิตหุ่นแบบนี้ ผม ก็ก็ก็เล่นเกมอะไรบางอย่างซึ่งเกมอะไรบางอย่างตัวนี้มันก็เป็นเกมที่ผมชอบมากที่สุดในชีวิตที่ผมมีมาก่อน มันเป็นเกมที่ผมชอบมาก ซึ่งนั่นคือเกม World Pet versus Zombie ซึ่งผม แล้วผมก็สามารถกดล็อกอะไรบางขึ้นอะไรบางอย่างออกมาได้ แบบรัวๆแบบไม่มีกำจัด งั้นผมก็ชนะ แล้วผมก็มาฟิตหุ่นต่อ เพื่อออกกำลังกาย ซึ่งเกมที่ผมเล่นมันไม่ใช่ Pet วี เอส Zombie แต่ผมจะไม่พูดเรื่องเกมเพราะว่ามันจะทำให้สมองผมเพ ต่อจากนั้นผมก็มาฟิตหุ่นจนทำให้ตัวผมมันบึกล่ำนี่ก็เป็นบ้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นความเร็วของผมก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างเท่าเลย จากนั้น ผมก็เห็น อะไรบางอย่างผมก็เลยฟิตหุ่นแม่งเลย หลังจากนั้น งั้นผมผมผมก็ ผมก็เอา เอาขนมที่ติดกับต้นไม้มากินจนทำให้ผมอ้วนมากที่สุด หลังจากนั้นผม เรื่องราวของ ผมก็จบแบบนี้
Mmm.